ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็ถึงโรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น face shield นะครับ เอามาร่วมบริจาคกันนะครับ
สวัสดีครับพบกับผม P.Armm อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะฮะเราจะมาทำ challenge กันนะครับผมที่ได้บอกเอาไว้ในรายการ CovidFighter เรียนรู้สู้โควิดใน EP แรกไว้นะฮะก็วันนี้ผมจะมาทำเป็น Face Shield นะฮะสำหรับแพทย์และพยาบาลนะฮะเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาทำ challenge ด้วยกันนะครับในการทำ Face Shield บริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ใกล้บ้านนะครับของทุกคนนะครับผมต้นทุนต่อหนึ่งอันนี้ก็ตกประมาณ 10 บาทเท่านั้นเองและตอนนี้นะครับเราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันช่วยฮีโร่แนวหน้าของเรานะครับก็คือคุณหมอและคุณพยาบาลของเรานะครับใครมีกำลังเท่าไหร่ก็ช่วยเท่าที่กำลังของตัวเองทำได้นะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูวิธีการทำดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะและทำง่ายแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ มาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างนะฮะ อันดับแรกเลยก็จะมีพระเอกของเราเหมือนเดิมเลย ตัวแผ่นใสขนาด A4 นะครับ ต่อมานะฮะก็จะเป็นกรรไกรฟองน้ำที่หนีบกระดาษนะครับ แล้วก็ลูกแม็กนะครับ เทปกาวพันสายไฟนะฮะ หรือว่าจะเป็นเทปอะไรก็ได้นะครับผมที่บ้านมีนะครับ แล้วก็เป็นกาวสองหน้านะฮะ มียางยืดนะครับผม ม้วนหนึ่งก็ตกไม่กี่บาทนะฮะ100 กว่าบาท แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือไม้บรรทัดนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทำกันดีกว่าเนาะ วันนี้ก็ลองทำเป็นแบบ ASMR ให้ดูแล้วกันนะฮะ จะได้ฟังเสียงการทำไปด้วย ฟินๆ นะจ๊ะ ไปดูเลยดีกว่า เชิบๆ
นี่นะครับก็ให้แม่ช่วยด้วยนะฮะ ร่วมบุญกันนะครับผมเฟซชิล
ทำไปบริจาคให้โรงพยาบาล ช่วยกันทำค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
2 นิ้วหน่อยขอ2 นิ้วหน่อย จุ๊บ
ทำเสร็จแล้วนะครับ
เฟซชิลของเราเต็มถุงเลย
เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับเราก็ถึงโรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็น face shield นะครับเอามาร่วมบริจาคกันนะครับ
แล้วก็บริจาคกันเสร็จแล้วนะฮะเขามีของมาให้ด้วยอ่ะเนี่ยเป็นพวงกุญแจ น่ารักมากเขายังต้องการ Face Shield หรือว่าหน้ากากอนามัยอีกเยอะนะครับผมลองดูตามวิธีที่ผมสอนไป อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็จะทำเป็น challenge ครับผมให้ทุกคนนะฮะช่วยกันทำตัว Face Shield อันนี้ครับผมแล้วก็ติด Hashtag ผมจะขึ้น Hashtag เอาไว้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับผมแล้วก็จะช่วยแชร์เป็นกระบอกเสียงให้อีกทีหนึ่งนะครับช่วยกันนะครับ อย่างสมุทรสาครของเราเนี่ยไปไหนมาไหนไม่ว่าจะอยู่บนรถหรือยังไงเราก็ต้องใส่แมสก็จะเป็นแมสผ้าหรือเป็นหน้ากากอนามัยแบบนี้ก็ได้แต่ว่าต้องใส่นะอย่างน้อยเป็นแมสผ้านะครับผมคิดว่าเสียตังค์แค่มัน 20-30 ดีกว่าเสีย 20,000 โอเคปะ
มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ผมอยากเปลี่ยนความคิดบางคนอาจจะกลัว คนว่าเราสร้างภาพหรือยังไงนะฮะผมคิดว่าไม่ต้องกลัวตรงจุดนั้นนะฮะเราทำดีครับผมก็ทำไปเลยนะฮะใครจะว่าไงก็ช่างมันนะฮะ <laughs> ก็คิดว่าเราทำดีกว่านะ ไม่ต้องมาสนใจนะครับผมเรามาช่วยกันดีกว่านะเราจะได้ผ่านมันไปไวๆนะอยากเปิดร้านทำผมมากแล้วนะฮะตอนนี้อยากเจอลูกค้าทุกคนมากแล้วนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับกับรายการ CovidFighter เรียนรู้สู้โควิดนะครับผม
ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง และถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันด้วย วันนี้ผม P.Armm ไปแล้วครับ สวัสดีจ้า